เลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> คือเดียวลงคลิปไปแล้วนะ แล้วเมื่อกี้เผลอกดออกก็เลย fail ค่ะ ทำใหม่นะ วันนี้เดียวก็เอาเอาเอา fail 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 แล้วต้องตัดออกเนี่ย เข้าใจปะ เข้าใจปะ วันนี้มาพบกับเดียอีกแล้วนะคะ ในช่องแชท อะไรนะ Chatkamol มาฉายค่ะ ก็เป็นชื่อเล่นเดียเอง ชื่อชื่อจริงนะคะ ก็ว่าจะไปเปลี่ยนชื่อช่อง แต่ว่าไม่กล้า ก็จะทำปกอย่างช่องอื่นนะคะ จะมีปกขึ้น ต้องไปถามเคล็ดลับนะพี่พีค่ะ พี่พียังไม่รู้นะคะ ที่ถ่ายคลิปด้วยกันนี้ไม่รู้นะคะว่าเดียเปิดช่องเอง ถ้าเปิดช่อง <laughs> เราจะตายเนี่ย วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเรื่องราวกับ น้องมอและทอชอนะคะ ทอชอเป็นญาติเราค่ะ เป็นคนที่เคยเลี้ยงเรานะคะ เคยเลี้ยงเดียค่ะ แต่ว่ากว่าจะนึกชื่อเขาออกนะคะกว่าจะจำได้เพราะว่าตั้งแต่เด็กแล้วเนี่ย ตอนนี้เดียก็อายุจะสิบเอ็ดแล้วนะ จริงๆเนาะคือเธออายุสิบเอ็ดแล้วว่า หน้าตาน่าเกลียดเนาะ ก็ผ่านมากันหลายปีมากค่ะ แล้วก็น้องมอก็ ไม่ ก็ไม่ได้หึงอะไรหรอก ก็เป็นเราก็เปรียบเสมือนพี่ชายก็ห่วงไง อ่ะ ชื่อเพลง แต่งเพลงให้ด้วยนะ ชื่อเพลงนี้ชื่อว่า คนคนนั้นมา ร้องให้ฟังกันเลยเนี่ย มาแล้ว ต้องการคนคนนั้นที่ไม่ใช่คนในวันนี้ ที่ดีคอยห่วงใย แม้จะเจอกันเมื่อใดจะทักกัน แต่เมื่อคนคนนั้นเดินเข้ามาเรื่องราวในวันเก่าหายไป จะไม่ควรจะเดินเข้ามา ความรักเราคงไม่เลิกลาเร็วขนาดนี้ว้าว นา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 ชา นานานา ลองแค่วันนี้ ให้กลับเป็นเหมือนเดิมจะได้ไหม เธอ กลับมารักและห่วงใย กันเหมือนเดิมจะได้ ไหมเธอ ขอครั้งสุดท้ายขอให้ชาตินี้เรากลับมารักกันเหมือนเดิม ขอเป็นครั้งสุดท้าย บางท่อนอาจจะไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าเรียนจำจังหวะไม่ได้ แล้วก็มี จบแล้ว โอเคมาเฉลยค่ะ น้องมอนะคะคือน้องไม้เป็นเพื่อนเดียนะคะ แล้วพ่อชอก็คือพี่แชมป์พี่แชมป์เป็นคนเรียกนอมอว่าน้องไม้เรียกว่าลูกเลยนะคะ แต่เรียกน้องเดียไม่เคยเรียกสักครั้งนะคะเพราะจะไม่เชื่อ มันเป็นเรื่องราวที่เศร้ามากค่ะทุกคน อยากจะร้องไห้นะ โอเค งั้นเราไปกันดีกว่า ช่างเธอช่างเธอเธอจะทำให้เธอก็เชื่อผิดว่าบอก ใช่อยากให้เดีย ร้องเพลงหรือทำอะไรก็ ก็ ลิงก์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะเขียนลิงก์เขียนลิงก์มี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 ลิงก์ด้วยนะ อ่าวันนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะคะอย่าลืมกด ไลค์ และกด subscribe และนี่คือนี่นี่คือตะไคร้นะเฮ้ยทำไมคลิปนี้ใช้เวลาน้อยมากเลยนะคะ คลิปที่แล้วใช้เวลาเจ็ดนาที โอเค ลากันไปก่อนแล้วนะบายบาย